สวัสดีคุณผู้ชมที่หล่อเท่และน่ารักทุกคนนะครับผม อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเรื่อง tier list ว่าตัวไหนน่าปั้นมาแบกสีนะ ชี้แจงก่อนว่า tier A ถึง tier B ผมจะไม่ค่อยพูดถึงมันนะ เพราะว่าพวกเนี้ยต้องปั้นเยอะๆมันถึงจะเล่นได้ เพราะมันมันค่อนข้างขาดขาดกันเกินนะ ส่วน tier S ถึง เอส เอส เนี่ยมันแบกทีมได้นะครับ เลือกสักตัวหนึ่งที่มีเลย สามารถปั้นเล่นได้เลย มันมันเก่งนะครับผม แต่หลักๆอยากให้ปั้น tier บนสุดก่อน เพราะว่าตัวพวกนี้มันจะเล่นง่ายและแบกทีมได้ดีกว่า tier list ผมจะจัดจากความเห็นส่วนตัวเริ่มจากสีฟ้านะครับ แถว A กับแถว B แล้วก็ตัวที่ผมไม่ได้ใส่มา มันยังพอเล่นสนุกได้นะครับ ถ้าเราปั้นสักน้ำหอม สิบ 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 อย่างเงี้ยยังเล่นได้นะ แต่ว่าผมจะเจาะแถว S กับแถว เอส เอส ให้นะครับ จะเน้นไปที่ตัวแบก ไอ ดี นะครับผม คนคงสงสัยว่าทำไมผมเอาอุนมาอยู่หน้าอิชิดะ เพราะว่าผมว่าอุนมันครบเครื่องกว่า มันไม่รับสถานะ มันตีไม่สนเงื่อนไขด้วยอิชิดะ damage แรงก็จริงแต่รับสถานะนะครับ แล้วก็อุคิทาเกะอุคิทาเกะเนี่ยเป็นตัวตีปกติที่แรง แต่ไม่มีตีไม่สนเงื่อนไข แล้วก็ไม่มีการสถานะนะ แต่มี super armor เป็นตัวไว้ปล่อย auto นะครับ เบียคุยะเนี่ยมีตีไม่สนเงื่อนไข แล้วก็เป็นสาย skill ที่ยังพอแบกสีฟ้าได้ รู้เนี่ยมันมีการสถานะนะ แต่ว่า damage มันเบา ตัวนี้เป็นตัวตีปกติที่อาจจะแรงกว่าอุคิทาเกะด้วย แต่ว่าอุคิทาเกะมันจะได้เรื่อง buff โล่แล้วก็ boost ด้วยนะครับสามตัวเนี้ยเป็นตัว drop น้ำหอม tier list เนี่ยผมจัดก่อนตู้นี้จะเข้า ถ้าให้จัดใหม่ก็ซันซันเงสึจะไปอยู่หน้าสุดนะรองลงมาจะเป็นอากอน แล้วก็ตัว Burn the Witch gameplay สามตัวเนี้ยซันเงสึจะดูดีที่สุดจะเล่นง่ายสุด อากอนจะได้ความตะมุตะมิใน gameplay มีรีวิวไปดูได้ <laughs> ซันเงสึเนี่ยอารมณ์มันจะคล้ายๆกับโกะม่วงพันปีนะครับในการเล่นแต่ movement จะไม่เร็วเท่านะ แต่ skill มันแรง ส่วนสีฟ้าที่มันเพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่จาก tier list ก่อนที่ผมจะอัปเดตให้ก็จะมีโกะตัวนี้ ซึ่ง gameplay มันดี แต่ว่าส่วนตัวผมยังไม่ได้จับกับมือ มีแต่ไปลองเล่นก็รู้สึกว่ามันยังมันยังไม่สุดอะสำหรับผมนะ แล้วก็ตัวอื่นๆนี่ก็เล่นได้ค่อนข้างดี ส่วนปูเนี่ย ตอนนี้มันยังเบาๆ แต่ต้องรอเกินใหม่ น่าจะใกล้แล้วแหละตัวเนี้ย แต่ gameplay ดีนะ ปูโกะอายาคาชิเนี่ย ability ดี แต่ gameplay ค่อนข้าง ค่อนข้างแย่ ก็หลักๆ เค เอส ขึ้นไปเนี่ย สามารถปั้นแบกสีได้นะครับ มาต่อที่สีเขียวนะ สีเขียวเนี่ยมันมีตัว meta ตัวใหม่ที่ไปอยู่ ที เอส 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 ตั้งแต่เข้ามาเลย อันนี้ผมลืมพิมพ์ sorry นะ โกะเขียวเนี่ย ความแรงมันมันน่าจะแรงกว่าป้าด้วย แต่ยังไม่แรงกว่าโทชิโร่นะครับ ซึ่งใน ที เอส เอส ของสีเขียวเนี่ยโทชิโร่กับโกะอาร์ตสองตัวนี้มีตีไม่สนเงื่อนไขแล้วก็กันสถานะนะ แต่ของโทชิโร่มันจะเป็นแชร์ให้ทีมเลย โทชิโร่จะค่อนข้างดีกว่า แต่ movement โกะจะดีกว่า มันเป็น ข้อได้เสียที่ต่างกันนะครับ แต่ความแรง skill เนี่ยโทชิโร่นี่ top ของสีเขียวนะครับป้าเนี่ยจะได้ออก skill เร็วคล้ายๆโกะแต่ skill แรงกว่า แต่ movement ไม่ดีเท่าโกะนะแล้วก็ไม่มีการสถานะไอเซนเนี่ยเป็นตีปกติที่แรงที่สุดในเกมตอนนี้ แต่ก็นั่นแหละไม่มีตีไม่สนเงื่อนไข ไม่มีการสถานะ มี boost มีแจกโล่ อันนี้ก็ใช้แบกสีเขียวได้นะครับ ส่วนโกโกะเนี่ยมันมี buff ทีมที่ดีมากๆของสีเขียว แต่โดยส่วนตัว gameplay มันก็ดี มันแบกทีมได้ มันมีตีไม่สนเงื่อนไข แต่ไม่มีการสถานะ ส่วนอิชิดะ อิชิดะเป็นตัว drop ครับ ไม่มีการสถานะ ไม่มีตีไม่สนเงื่อนไข แต่ ability skill ค่อนข้างดี แล้วก็มี skill drop ครบเครื่องสีเขียวนะ ตัวเนี้ยมีการสถานะ มีตีไม่สนเงื่อนไข แต่ว่าน้องค่อนข้าง damage ไม่ไม่จัดจ้าน ก็เลยหยุดหยุดอยู่แค่ tier S นะครับ ถ้าตกหล่นตัวใหม่ตัวไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ PVE ของสีเขียวตัวที่แบกได้ก็จะเป็น tier S ขึ้นไปนะ แต่ว่าถ้าถ้าต้องเลือกปั้นก่อนอ่ะ ผมแนะนำให้ปั้นตัว tier บนสุดก่อน เพราะอันนี้จะค่อนข้างครบเครื่องกว่า tier S มาที่สีแดงนะครับ ปู่ที่ครองบัลลังก์มาแสนนาน สีแดงนี่จะมีให้พูดถึงค่อนข้างเยอะอยู่ โอเค มาเริ่มที่ตัว top meta ก็ปู่จะมีแชร์การสถานะให้เพื่อน มีตีไม่สนเงื่อนไขสลาคิถ้าจำไม่ผิด ถ้าผิดก็ขออภัย มันมีตีไม่สนเงื่อนไข แต่มันไม่มีการสถานะ เป็นสะท้อนสถานะแทนมูโน่เนี่ยมีตีไม่สนเงื่อนไข แล้วก็รอดจากความเสียหายถึงตาย โกนี่มีตีไม่สนเงื่อนไขลูเคียเนี่ยมีการอ่อนแรงกับการแช่แข็ง แล้วก็ skill แรง เป็นตัวระเบิดดันกิวแล้วแต่พวกเนี้ย gameplay มันค่อนข้างจะแบกได้นะครับ เล่นง่าย ส่วนแถว S tier S เนี่ยตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่เลยเป็นตัว drop น้ำหอมคือยูมิจิกะที่ skill แรงแอนิเมชันเร็ว movement โอเค ตัวนี้ใช้แบกได้นะครับ ส่วนอุนเนี่ยเป็นสายตีปกติที่ burst damage ได้แรงมี debuff แล้วก็มีตีไม่สนเงื่อนไขด้วย สอง ตัวนี้จริงๆอยู่ tier S ได้เลยสำหรับผมนะ แต่ว่าในความง่ายในความครบเครื่องในการปล่อย auto อย่างเงี้ยมันยังไม่เท่าพวกด้านบนนะครับ อีกตัวหนึ่งจะที่เพิ่มเข้ามาใหม่จะเป็นสตาร์กนะสตาร์กนี่ gameplay ค่อนข้างโอเค แต่ไม่หวือหวา แล้วก็ยังมีความขาดขาดกันเกินอยู่นะครับ มันก็เลยอยู่แค่ตรงนี้ ส่วนอิชินเนี่ยจะไปเด่นเรื่อง PVP gameplay ในการเล่นมันจะเป็นสายตีปกติ ซึ่งมันจะเล่นค่อนข้างลำบาก ต้องต้องคุมมือ คือแถว S ลงมาถึง B เนี่ยต้องคุมมือนะครับ โอเค ไปต่อกันที่สีสีม่วงนะ สีม่วง top meta ตอนนี้ยังเป็นอีจิโกอยู่ แชร์ไม่ไอแชร์ไม่รับสถานะ แล้วก็ตีไม่สนเงื่อนไข movement เร็ว skill damage แรง แต่เป็นตัวที่จะ damage แรงถ้าศัตรูไม่ติดสถานะอะไร ซึ่งมันเล่นกับปาร์ตี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมาะเป็นตัวโซโล่นะครับ ไอเซนเนี่ยมีตีไม่สนเงื่อนไข แล้วก็ skill ดี gameplay ดี แล้วก็ฮิวเลือดได้บ่อยด้วย เพราะมันมีอ่อนแรงนะครับ เป็นตัวที่ผมชอบเล่นมากตัวนี้ ชอบเล่นโกโกะโดยส่วนตัวนะ แล้วก็โยริจิ skill แรงมีสะท้อนสถานะ ตัวนี้แปลกได้ damage มันแรงจัดมากๆ ลองจากโกะเลยโทเซนเนี่ยเป็นตัว drop นะครับ ที่ gameplay ค่อนข้างดี gameplay โทเซนเนี่ยจะคล้ายๆไอเซนนะ แต่ว่าจะไม่ดีเท่าจะไม่แรงเท่า แต่มันมี ability drop มาสกิเป็นตัว auto ตีปกติที่มีแจกโล่มี boost ด้วย ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ น้องนีนี่เนี่ยเป็นตัว drop ที่ gameplay ก็ค่อนข้างดี แต่ไม่ไม่เท่าโทเซนสีม่วงอีกตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะ จะเป็นซุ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 นเนี่ย gameplay ดีนะ แต่ว่าน้องเกิดมาเพื่อเป็นตัว link บวก drop น้ำหอม ก็เลยจะไม่ค่อยได้จับมาเล่นถ้าตัว drop น้ำหอมมีครบ สาม ตัวแล้วนะครับงินนี่สายตีปกติสำหรับคนชอบงิน แล้วก็จูฮาบัตเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างมีประโยชน์ครบเครื่องมากๆ เพราะว่ามันเป็นตัว super boost ที่ gameplay ก็ค่อนข้างดีในการเล่นมือนะสีม่วงประมาณนี้ที่เหลือสามารถปั้นเล่นได้สนุกนะครับ แต่แบกแบกลำบากกว่าแถวบนๆ มาที่สีเหลืองนะ สีเหลือง top meta ตอนนี้ยังเป็นโกะเหลืองนะครับ มีตีไม่สนเงื่อนไข มีแชร์กันสถานะให้เพื่อน ลิสานี่ได้เรื่อง ability และ gameplay ที่ดี แล้วก็ skill แรง มี สอง สถานะในตัว ส่วนโกะนี่มีตีไม่สนเงื่อนไข มีตีบล็อกหลบหลีก ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผิดก็แก้ให้ผมได้นะครับ มายูรินี่ skill แรงจัดๆ แล้วก็ท่าไม้ตายค่อนข้างรุนแรง มาที่ ที เอส ที เอส นี่อุนจะเป็นตัว drop น้ำหอมที่ gameplay ค่อนข้าง ผมผมไม่อยากพูดคำว่าดีอะสำหรับผมมันปานกลาง มันไม่ได้ดีเวอร์ขนาดนั้น แต่ skill มันแรงนะ แล้วก็ทำติดสถานะง่ายลูเคียเนี่ย top meta ตีปกติสีเหลือง ผมมองว่าตัวนี้ burst damage ได้เร็วและแรงกว่า เพราะมันมี super boost ด้วย อุราฮาระจะเป็นแจกโล่นะครับ ตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่ของสีเหลืองจะเป็นเรนจินะเรนจิเนี่ยเป็นตัวแจก boost แจกโล่ gameplay ค่อนข้างธรรมดา ไม่ไม่ไม่หวือหวามากนะครับ แต่หลักๆแถว S เนี่ยก็แบกทีมได้อยู่แล้วนะ แล้วก็สีเหลืองเนี่ยตัวเก่งๆค่อนข้างเยอะครับ มันสามารถจะเล่นได้ง่ายกว่าสีอื่นๆ โดยส่วนตัวที่ผมเล่นนะ จบกันไปแล้วนะครับกับ tier list ที่ผมจัดมาให้ tier list ที่ผมจัดมาเนี่ยเพื่อให้ผู้เล่นใหม่เลือกตัวที่สามารถจะแบก ไอ ดี และเล่นได้ง่าย ๆนะครับ แต่ตัวที่ไม่ได้อยู่ใน tier list หรือว่าตัวที่ผมไม่ได้เอาใส่เข้ามา มันก็เล่นได้นะ แต่ต้องปั้นเยอะหน่อย แล้วก็จะเล่นไม่ง่ายเหมือนกับพวกตัวบนๆของ tier list นะครับผม โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยสนับสนุนช่องได้ง่ายๆ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ขอบคุณครับผม นี่นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน